บรรยากาศยามเช้านะคะ สวัสดีค่ะ เบิ่ง เด็กน้อยหาวแฮง ไอ้ จ่มอีหยังน้อ จ่มหาคุณนาย เออ เอิ้นคุณนายมา คุณนาย คุณนายอยู่ไสวะ คุณนาย โอ้ย ดุดดินแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกข่อย อยากหาคุณนาย พี่คุณนายอยู่ฝั่งพี่ คุณนายก็มาหาลี่อยู่ หาเก็บหน่อไม้เต เออ เอิ้นว่า เอิ้นว่า เอิ้นตังๆ เร็ว ทอง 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 ทอง
หลังจากใส่บาตรเสร็จก็เจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระรับศีล
อยากมาหาตังค่ะ โอ้ย โอ้ย ไปเถอะคุณนาย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเขาอยากมาหา ไป โอ้ย โอ้ยเนาะ อยากมาหาคุณนาย เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว มาบ่ได้ พ่อผูกไว้ พ่อผูกไว้แล้ว อยากมาหาคุณนายเด้ เออ อยากหาคุณนายเด้ อันนี้ก็เซย บ่ได้สนใจ จ่มให้คุณนายแล้ว มายืน มานั่งไกลแท้น้อคุณนาย ฮะ คุณนายย่านถืกลูกหลงเขา เออ เออ
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม
มา มา มา
จิตจำนง มุ่งตรงต่อนิพพาน
หายหมดละเด็กน้อย เหลือแต่คุณนาย
หรือยัง ในอนาคตการ เบื้องหน้าแม้นเทอญ
อยากมาหาคุณนาย
สาธุ ข้าวของข้าพเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอดอกบัว
ตกมันแล้วพี่น้อง
ขึ้นเหนือหัว
เด็กน้อยตกมันแล้ว
ใส่บาตรพระสงฆ์ จิตจำนง
นี่นะคะ คุณนายก็นอนเซ้ยบ่ได้สนใจหยัง
พระคุณแก้ว
เข้าใกล้บ่ได้คุณนายว่าเดี๋ยวอุ้ม
แคล้วจากบ่วงมาร
โยนดินใส่
ขอให้ได้พบพระระยะศรีอาน ในอนาคตการ
เออหาเกา
เบื้องหน้า
โกไผ่
เทอญ
เออ
สาธุก็
ดึงได้กินบ่นี่
ใส่บาตรจตุปัจจัยก่อนแล้วก็ใส่ข้าวใส่นะครับ เชิญเชิญเชิญครับ
ไปหาอุ้มได้ว่ะ
ต้อนพระไปใส่บาตร
ฮะ บ่อยากอยู่ใกล้เออเออทั้งพุ่นเออเออ เออเขาเตะเอาได้พุ่น บ่ได้ใจดีขึ้นหน้าตาได้ มาหยังมาอุ่นหัวหยังกันอยู่นี่ฮะ อุ่นหัวหยังกันอยู่นี่ ไปใส่ปอกข้อเจ้าไปหาปอกข้อมาใส่เลย เบิ่ง วัยรุ่น
แม่ชีทั้งหลายตามนั้นนะครับคุณแม่
เครียดบ่ได้มาเล่นนะเขา อยากหาตังค์เด้นั่นนั่น โยนดินใส่เขาสิแล้วผู้ใดเขาสิอยากอยู่ไกลเออ อย่าโยนดินใส่เขาแม่เขาจังสิบ่อยาก ไปไกลเขาอยากอยู่นำ ไอ้ มีผู้ใดอยากอยู่ไกลเด้อเด็กน้อยขี้ดื้อ ปุ่น
พี่น้องผู้ใด
ปุ่นปุ่น
มีใส่บาตรเชิญนะครับเด้อ ใส่ทั้งทุกคนทุกคนมันไม่ใส่ซี่ของพี่น้องเขาก็ใส่ได้ทุกกันได้จับได้ทั้งผลเนาะ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญครับ
ตัวอย่างน้อดุกดิกดุกดิกนี่เอาไปคุณนาย โอ้ย เห็นคุณนายแล้วอยู่เลย นั่งลงตังนั่งลง ไปแล้วคุณ ไปหาอย่างนั้น <laughs> อยากไปหาคุณนาย เออเออ โอ้ย โอ้ย อยากไป อยากไปนำตัง โอ้ย โอ้ย ปล่อยแน่พ่อ ปล่อยแน่ อุ้มอยากไป เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งลูกข่อย เกลียดเขาอีกแล้วพุ้น หว่านขี้ดินใส่เขาอีก ผู้ใดล่ะเขาจะอยากมาอยู่นำ เขาก็หนีหมดหั่นตัว นั่น เออ บ่มาติตัง ตังบ่กล้ามาใกล้เด้อ เฮ็ดแบบนี้ นั่น ตัง เออ ตังเสร็จแท้ละ มาแล้วบ่อยู่นะเขา เครียดแล้ว เด็กน้อยโมโห นั่น <laughs> นั่น เออ ผู้ใดล่ะบอก ฮะ ตังเขาสิอยากอยู่นำติจังซี่ เออ เว้าละเถียงอีก มีเถียงอีก นั่น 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 มีเถียงอีก นั่น เออ เด็กน้อย เด็กน้อยโมโหแล้ว เครียดให้คุณนาย คุณนายมาแล้วบ่ มาแล้วบ่มาอยู่นำ เครียดแฮง หาแม่ดีกว่า ถามแม่เบิ่ง โอ้ ไปฟ้องแม่ ฟ้องแม่ ไอ้ยา ตัง เออ ตัง เครียดแฮงพี่น้องเอ้ย ลูกข่อยพุ้น เสร็จแท้ละตังนี่ ตังอยู่นั่นติ ฮะ มีตัง ไอ้ โอ้ย เครียดให้ตังแฮงพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งลูกข่อยเครียดให้ตัง เครียดให้มีตังเอาแล้ว งานเข้าแล้วเด้อตัง อุ้มเขาสิฮักบ่ล่ะ คือจังเครียดให้กันแท้ ไปแล้วพุ้น มาแล้ว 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 เออ ไปไสมา เออ อุ้มถ่าจนว่าเบิ่ง เออ เออ เครียดแล้ว ถามแล้ว ไปไสมาตัง เสียงจ่มแล้วพี่น้อง จ่มแล้ว จ่มให้คุณนายแล้ว คุณนายหนีเที่ยว เออ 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 ถืกฮ้ายแล้วเด้อตัง ฮ้ายแล้ว ฮ้ายแล้ว ให้คุณนาย นั่งลง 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 เป็นหมู่อุ้มแล้ว <laughs> เคียดปานใดเห็นเขามากะจ่มให้เขา ฮักเขาคือเก่า นั่งลง นั่งลง เออ มาพี้ มาพี้ อยู่เป็นหมู่อุ้มได้แม่ อุ้มบ่มีหมู่ เออ อยู่เป็นหมู่อุ้มแน่ เด็กน้อย เด็กน้อยขี้เหงา ตังหนีแล้วว่าจ่มให้เขา โยนดินโยนหยังใส่เขา บัดพอเขามาบ่เห็นโยนดินใส่เขา เออ ฮักกันแฮง บ่ไปไสแล้ว ตังอยู่นี่นะ อันนี้แล้วก็พ้อเด็กน้อยจ่ม เด็กน้อยเคียด ตังบ่อยู่นำ คิดฮอดกันแฮง อยากให้เขาอยู่ใกล้ๆ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ